เหรอ เฮ้ยเธอหยิบของให้หน่อยดิ เออเออ เออ
หนูสวยที่สุดในโลก ถ้าหนูไม่สวยขอให้ฟ้าผ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น
เห็นไหมฟ้าไม่ผ่าเลย
ผ่าเลย
เนี่ยพอพูดความจริงนะไม่ผ่าเลย
เออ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 
เออ
ถอนคำเลยถอนคำพูดเลยด่วนเลย
เออ
เอางี้นะ เออเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันต้องไปดูก่อนว่าที่นี่ที่ไหนเนี่ย วันนี้แต่งตัวแบบไหนมาเนี่ยอ๋อปกตินะ โอ้โห
อุ๊ย
โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ไปทางไหนดีอะ
ทางนี้แล้วกันมา
โอเค ทุกอย่างเหมือนกันหมดถ้าเดินไม่ดีหลงได้นะเนี่ย ระวังหน่อย
ใช่
อุ้ย เจอบ้านเดี๋ยว
ฮะ
เจอกล่องนะฮะมีรองเท้ารองเท้าบูทแล้วก็มีบีทรูทซุปกับ
มีอะไรในนั้นน่ะ
emerald สองก้อนบวกกับใยแมงมุมสามอัน
เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไร
เฮ้ย เธอศพนี่หว่า
อะ
อุ้ยอุ้ย
โว้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
มันเป็นกับดักเหรอ
คิดว่าใช่นะเมื่อเราเดินเข้าไปโดนตรงนี้ปุ๊บกับดักมันทิ่มลงมา
เยเยเย
โอ้โหสภาพแบบโดนทั้งที่หนีบหนีบทั้งตัวแล้วก็มีเหล็กมาทิ่มทับอีกรอบอีก
คนนี้ ขออนุญาตเซ็กสภาพศพอ่าน่าจะตายประมาณสองชั่วโมงที่แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้อยู่ในสืบคดีหลอนนะแต่ว่าเออแต่เราก็สืบได้แหละเอาใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เท่าที่ดูนะโซ่ตรงเนี้ยมันเชื่อมไปหลายที่เลยอ่ะมีทางขวาแล้วก็ตรงนี้เชื่อมไปอีกเหมือนเป็นกับดักที่มีคนวางเอาไว้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะนี่ขนาดว่าหลุดนักสืบมาแล้วเรายังต้องมาสืบอะไรอีกเหรอเนี่ยหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับชายชุดดำทำให้เราตัวเล็ก
อ๋อเหรอ โทษที ที่ทำ
ทำให้สมองเธอตัวแค่นี้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนั้นเกิดมาก็เป็นอย่างนี้แล้ว
อ๋อเหรอ อุ้ย งั้นไปทางนี้แทนเนาะ
อุ๊ย เอ้ย
ฟ้าผ่าดังมากฮะอุ้ยตกโอ้โหตกใจ
โอ้โห
มีป้ายประกาศนะครับคนหาย
missing
หน้าตา เหมือนนกเลยอ่ะ
อุ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะเอออะไรอ่ะหัวคนเหรอ อุ้ย โอ้โห โหดร้ายมาก แบบ ชาวบ้านโดนฝังดินเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเนาะ โอ้ย
ว้ายตกใจทุกที
เฮ้ย
ว้า
โอ
เฮ้ยโอ้้ย
ย
นึกว่าบ้านผีสิง
โอ้ย โอ้โหสภาพแบบ โอ้ my god
โหดร้ายมากอายะโอ้ย
อุ้ย เครื่องประหาร โอ้โหย
มาดูดิเพียบเลย
โอ้โหศพเต็มเลย
ตายแล้ว
งั้นก่อน งั้นเราต้องสำรวจดูก่อนแล้วล่ะ เพราะว่ามันเหมือนมันโดนฆ่าหมดทุกคนเลย โอ้โหตกใจ โอ้โห
โอ้ย
เละ สภาพเละมาก ข้างในเข้าได้นะฮะ แต่ว่าอาจจะต้องเหมือนจะต้องหาอะไรมาปลดล็อกประตูก่อนอะ
โอ้ยอย่าบอกนะ อืมมีกล่องนี่ไง
มีปุ่มเจอแล้ว
มีปุ่ม
เจอกุญแจแล้วปึ๊บ
เลสโก้
โอ้ได้แล้ว
รู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะ
ใช่ คิดเหมือนกัน ดีได้ได้พกดาบไว้แล้วกันนะ เฮ้ย
วะอย่าส่งเสียงดัง
ห้ามทำเสียง ใครอะ
ใครอะ
อยู่ข้างบนชั้นสอง ใครไม่รู้ ห้าม อย่าเพิ่งกดปุ่มนะ ห้ามส่งเสียงกดปุ่มมันเป็นเสียงไม่ใช่หรอ กดมันก็ดังอะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอิร์ด
เฮ้ยว้า
วิ่
วิ่
ง
ง
ตามเหรอ
ตามไหมอะขวาเลยขวามาอ้าโดนขังโดนขังอ่ะเออเออช่วยด้วยโดนขังอ่ะ
เฮ้ย แป๊บนึง มันมาแล้วเธอเราช่วยเธอได้ปะวะเฮ้ยอะเออโดนกับดักไอ้เสียงอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไหนบอกไม่มีผี
ใครมันบอกว่าไม่มีผี
เสียงใครเลื่อยอะไรอ่ะกินอะไรอยู่อ่ะเฮ้ยเริ่มเห็นมือตัวเองละเฮ้ย
ไว้
Chapter สอง The House ในบ้าน
เราถูกจับมาในบ้าน
ใช่เราถูกจับมาเราต้องหาทางออกกันสิเนี่ยเสียงใครอ่ะเฮ้ย
ว้าเฮ้ยทำไมมันพังอ่ะดีนะกินเยอะมันเลยรับน้ำหนักไม่ไหวไง
น้ำหนักเยอะไง <laughs> น้ำหนักเยอะทั้งคู่เลย
<laughs>
กับดักของคนเก่งๆต้องมาพังเพราะพวกเราใช่ปะเพราะเรากินเยอะ
มันใช่เรื่องดีใจไหมเนี่ย ใช่เออ
นี่ไงเจอแล้วครับต้นเรื่องของกับดักเนี่ยเห็นป่ะทุกอย่างเชื่อมโยงมานี่หมดเลยในกล่องมีอาวุธให้มีขนมปังแล้วก็มีไดอารี่หนึ่งเล่ม
มีไดอารี่
เกี่ยวกับอะไรเอ่ยถึงคนที่ไม่รู้ว่าใครฉันชื่อวิกเตอร์ และฉันถูกเบบอเบมอสจับตัวมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ฉันใช้เวลาหลายปีในการหนีออกจากที่นี่ แต่ฉันก็ทำได้อยู่ครั้งหนึ่ง เบบอนั้นรักในการล่า และเขาก็เป็นคนที่ขาดการไม่ได้ เป็นคนที่ฉลาดและมีความซื่อสัตย์ การหลบหนีขั้นพื้นฐานติดตามต่อหน้าต่อไป ที่ห้องหม้อไอน้ำนี้เป็นทางออกทางเดียว ใต้ห้องนี้มีทางเดินที่นำไปสู่ท่อระบายน้ำ คุณต้องทำการกลั่นก๊าซไอเสียเอาไว้เพื่อทำให้มันระเบิด ก่อนที่สวิตช์ในห้องไอน้ำ หนึ่ง วาล์วในห้องทรมาน สอง วาล์วที่อยู่ในห้องนั่งเล่น สาม วาล์วที่อยู่ในห้องปฏิบัติการและสี่ วาล์วที่อยู่ในห้องเครื่อง ห้า วาล์วที่อยู่ในสวน ระวังตัวด้วยอย่าส่งเสียงดังไม่งั้นจะทำให้ปั๊ปปี้ตื่น และสุดท้ายวาล์วที่อยู่ใต้ห้องหลังคา เป็นกุญแจที่จะเปิดประตูไม้ อ๋อ เราต้องเปิดวาล์วทั้งหมดหกวาล์วนั่นแหละ งั้นเดี๋ยวต้องลองออกจากตรงนี้ก่อนอะถึงจะรู้ หุ้ย
โอ้ อะไรอ่ะ Chamber Open
วาล์วในห้องนี้เปิดแล้วเหรอ ห้องทรมาน ประตูพวกนี้เปิดไม่ได้เลยอะ
ตรงนี้เราเดินได้แหละ
ได้ไหม
แป๊บนึงนะ ขอ ขอฮึบก่อนฮึบ
โถ
ฮะ เอ้าไม่ต้องฮึบเหรอ
ไม่ต้อง ห้องตัวนี้มีการใช้งานแน่นอนครับ แล้วก็
ถูกค่ะ อุ้ย
อะไร โอ้โห
อะไรก็ไม่รู้
เจอยาเพิ่มเลือดเจออาหาร
เต็มไปหมด
เจอหนัง เออ
ฮะ
ดันเจียน เก็บมาให้หมด
ฮะ
เก็บมาให้หมด
เธอใครอ่ะ
โอ้โห มันเป็นคุกนี่นา เฮ้ย นี่มันตัวที่เห็นใช่ไหมเนี่ย หน้าแบบนี้เลย
หน้าเหมือนกันเลย
Security Room ห้องรักษาความปลอดภัยนะครับ โอ้ย นี่ไงมีหมดเลย
เอ๊ะ
มีกล้องตั้งแต่หนึ่งถึงหกเลยฮะ
อารมณ์เหมือน
ไม่รู้ว่าที่ไหนบ้าง ลองกดกล้องดู อ๋อ นี่คือกล้องหนึ่งอะฮะ ขอดูกล้องสองหน่อยสิ กล้องสองอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ อุ้ย เฮ้ย ไอตัวที่จับเรามามันอยู่กล้องสามอะ
ฮะ ขอดู หน่อยดิ
Living Room
ขอดูด้วย ขอดูด้วย
หายแล้ว หายไปแล้ว แป๊บนึง หายไปแล้ว
ว้าย เดี๋ยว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 มันวนอยู่ในบ้านหลังนี้เลยอ่ะ อ้าว
ก็อยู่ในบ้านหลังนี้นี่แหละ แอบได้คนเดียวตู้เดียวอ่ะ
ขออยู่ด้วย ขออยู่ด้วย
<laughs> ออกไปก่อน ออกไปก่อน ออกไปก่อน
อุ้ย อยู่ได้นี่นะ
อยู่ได้เหรอ โอเค ไปก่อน เมื่อกี้ล่าสุดเขาอยู่ห้อง Living Room อ่ะ
เราดูทุกห้องยัง
เฮ้ย ห้อง Living Room ห้องนี้นี่
ฮะ
เฮ้ย นี่ไงเฮ้ย
ว้ายว้ายมันอยู่นั่นเธอเธอ
มาแล้ว ตีเขาทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้ตี
แล้วให้ตีอ่ะ
มันตีเขาตีมันอยู่เขาตีมันอยู่
เฮ้ยทำไมวิ่งไวจังเลยอ่ะ
เธอช่วยหน่อย
ตีอยู่ตีอยู่ แต่เพราะเราสู้ไม่ได้หรอกจริง
แตก
เราสู้มันไม่ได้เราต้องแอบอย่างเดียว โอ้โห บอกแล้วเราสู้ไม่ได้ไปยัง
ไปแล้วมั้ง
โอ้ยฟ้าก็ผ่าจังเลย ต้องเปิดวาล์วให้ครบทุกห้องนะฮะอ๋อห้องนี้คือ Total Chamber ห้องนี้อ๋อนี่ไง อันนี้คือเราเปิดวาล์ว เนี่ยน่าจะเป็นการเปิดวาล์วแล้วต้องหาวาล์วต้องหาวาล์วมันอยู่ข้างหน้าเราเห็นปะน่ะวาล์วอยู่ทางนั้นไงเห็นวาล์วแล้ว
เห็น
เฮ้ยมันมาแล้วอุ้ยหัวมันแรงมากเธอหนี
อุ้ย ว้าย ว้าย ว้ายว้าย
เขาแอบไปแล้ว
ฮะ
เขาแอบไปแล้ว
เออไม่ปรึกษาหารือกันเลย
<laughs> โอเคตอนนี้ผมเปิดประตูห้อง living room อ่าเปิดวาล์วห้อง living room แล้วนะต่อไปเป็นห้อง laboratory เอ้ย laboratory โอเคมันอยู่ห้อง dungeon ใช่ไหม งั้นก็แปลว่า laboratory น่าจะเปิดแล้วปะ
ใช่
เฮ้ย อะไรเนี่ย เอื้อ
ฮะ
ตาย ห้องนี้คือห้องนี้แหละที่เราที่เขาบอกว่ามีท่อระบายใต้น้ำอ่ะ ส่วนนี้คือ engine room แต่ว่าทางมันโดนปิดทางนี้เข้าได้เออที่จะบอก
แล้วทางนี้ล่ะ
ใช่ตรงนี้แหละไป มืดมากเลยอ่ะ
โอ้ยมืดมาก
เอ๊ะเจอแล้วประตูนี่ไงประตูสวน laboratory เปิดแล้วแล้วก็ห้องหลังคาก็ปัดสวิตช์เปิดเรียบร้อยแล้วก็เปิดวาล์วด้วย yes sir ซ้ายขวาปลอดภัย โอเคนี่ไงเปิดแล้วตามมา เราต้องหาของนะครับ เอ่อทางไหนอ่ะโอ้โหกว้างมากมีกล่องแอบอยู่ มียาซ่อนเอาไว้แม่ไม่พลาดหรอกครับรอยเลือดเข้ามาตรงนี้โอ้โหอุ้ย
เฮ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวแอบไงอ่ะ เออ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อ้าอ้าแล้วเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรกาปลุกใคร
ไม่รู้ ใช่ ตาย
เอ๊ะ
เนียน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 ไม่เห็นไม่เห็นมันเห็น
เฮ้ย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 
เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดวาล์ว เก็บของเก็บของเปิดวาล์วเก็บของเก็บของเก็บของ โอเค โอ้เขาได้นี่มาด้วย trident เราสู้กับมันไหม ไหนอยู่ไหน มาดิมาดิ มามาเธอถอยอยาวหัวบังเธอถอย
นั่นไงสภาพเธออยู่ตรงนู้นอ่ะ
นี่ เอ้ยมาเร็ว เอามานะวัน อือ
อุ้ยมันมาสองตัวเลย
อืม อืมอืมเธอเขาตายแล้วเขาตายแล้วเอือ
ตายตายแน่
เหลือแค่สองวาล์วนะครับในอ่า laboratory กับ ห้องใต้หลังคา เอาวิธีเปิดวาล์วห้องนี้ก่อนมา ได้ไงข้างในนั้นเอาได้กุญแจพอดีเลย
โอ้โหอะไรเยอะแยะไปหมดนี่
เอ๊ะ โอเคเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยหมาโดนหมากัดเลย
มาตายเลย เปิดทวิตก่อนแล้วกันไปแล้ว
ช่วยด้วยนะมันตามเข้ามา
ไปแล้ว อันนี้ แล้วตรงนี้ก็น่าจะไปได้แล้วเขาคิดว่านะ
อุ้ย เสียงอะไร
ห้องอบไอ้น้ำอุ้ยนี่ไงเธอมาเร็วเธอมาเร็ว
อุ้ย ตรงไหนอะ
เอ้าทำไมตามมาเหรอ
หาไม่เจอ
ล่างสุดเลย มามามาเร็ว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 
โอ้ย
เอ่อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทางไหนเนี่ยทางนี้ เห็นกล่องไม่ได้เลย มาเร็ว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 
เห็นกล่องไม่ต้องเปิด ของเต็มก็จะเอา
<laughs>
เริ่มหิวแล้ว
โอเค
เฮ้ย เราอยู่ในน้ำเหรอเนี่ย
ใช่ตอนนี้อยู่ในท่อระบายน้ำแล้ว มีกล่องด้วยครับ
อุ้ย
โว้ว
อะไรก็ไม่รู้
ไดอารี่ตอนสอง แมปนี่ใช่ไหมอ๋อแผนที่แผนที่ในในนี้ในท่อระบายน้ำเดี๋ยวขออ่านไดอารี่แป๊บนึงนะไดอารี่เล่มสองฉันได้วาดสถานที่นี้เอาไว้จากการสำรวจของฉันหัววาล์ว A และหัววาล์ว B สามารถเปิดได้ในท่อระบายน้ำนี้เราต้องไปเปิดท่อระบายน้ำมาเปิดวาล์วอะ เพื่อให้น้ำไหลหรือประตูเปิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะออกไปจากที่นี่แหละ กลับไปหายใจก่อนดีกว่า โอเคเจอวาล์วแล้ว ประตูเปิดแล้ว เฮ้ยโหไหนเนี่ย โอ้โห เจอชุด Netherite
ฮะ
น่าจะเป็นของที่เขาซ่อนไว้อะทั้งเซตเลยอะ
แล้วเขาจะไปได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเขาหยิบไปให้แล้วกันดีที่เดินเข้ามาเขาน่าจะซ่อนไว้ให้เราด้วยแหละมาแล้ว เป็นไง
โอ้โห
<laughs> อันนี้ไม่ใช้ดาบแล้วก็อันนี้ถืออันเนี้ยไว้ที่มือซ้ายก่อนแล้วก็ใช้ธนูเนี่ยง้างแต่กระสุน โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ปลอดภัย
โอ้ my god
ไม่ปลอดภัย
โอ้ โอ้ย
ฮะ โอ้โห
ดินถล่มมาทับพวกมันซะก่อนเราก็เลยรอด โอเค เอ่อมีไดอารี่สามด้วย ว่าอ่านไดอารี่แป๊บนะ ในคลังสินค้านั้นมีลิฟต์ตัวหนึ่งอยู่มันจะพาคุณนั้นขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคาได้นั่นเป็นทางเดียวที่จะออกไปจากที่นี่การที่จะเปิดใช้งานมันนายต้องหาสวิตช์ในห้องก่อนที่นี่นะมีสารเคมีกระจายอยู่ทั่วไปหมดแล้วมันจะทำให้นายนะล่องหนแล้วก็หลบจากพวกศัตรูหรือภัยร้ายได้เดี๋ยวนายก็รู้วิธีใช้มันเองล่ะสารเคมีอย่างนั้นเหรอ แล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง หายตัวนี่ไงได้ประมาณ สามสี่วิอ่ะ
ฮะ เนี่ยเหรอ
ใช่ เฮ้ยทางนี้ไปได้นี่เฮ้ยแต่มันมี monster อยู่
ว้ายมันมาแล้วกดเร็วกดเร็ว
มันมันเข้าไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเราลองหาดิ
อ้าว
มาละลองดูมีเวลาห้าวิ มันไม่เห็นจริงๆเอ้ยมันเห็นแล้วเพราะหมดฤทธิ์ ต้องหนีก่อน ปีนเลยปีนปีนปีนถวันไม่รอดเหรอ
โอ้ยโอ้ยเธอไปแล้วเหรอเขาติดเขาติดแอเขาติดแอ
เขาหาทางอยู่เขาหาทางอยู่
เอ๊ะ
หนีอยู่เออ
เขาอยู่ไหนเนี่ย
เออนี่นี่
วิ่งเลย
หายตัวหายตัวหายตัวแล้วหายตัวหายตัว ใช้ด้วย มันเห็น ไปเร็ว
เป็นสิบเลยเขาโดนต่อยสองมุมเลย
เออมีทางอื่นนี่ทางนี้เข้าได้อ้าว ตายปะ
ตายดิ
เราต้องหาสวิตช์ก่อนนะเพื่อที่จะเปิดให้ลิฟต์มันใช้งานนะตอนเนี้ยนะ แต่พวกนี้มันเยอะมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
เขายิงเขายิงเขายิง โอ้ยไม่โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วอ่ะนี่ไง
เย้
เปิดสวิตช์ได้แล้ว
อุ๊ย อะไรอะ
ลิฟต์ทำงานแล้ว เราต้องไปหาทางขึ้นลิฟต์
ไป let's go
นี่ไงลิฟต์เจอแล้วไปเร็ว
ฮะ
เกาะบันไดไว้เดินมาเกาะบันได
ว้าย
อ้า
เอ้า
<laughs> เออโอเคตอนนี้เข้าสู่ chapter ห้าแล้ว ห้องใต้หลังคา อุ้ย อะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ I'm Victor I'm Bebol I'm Victor I'm Bebol Goodbye Victor I'm Bebol I'm Victor เอ๊ะ
เอ๊ะ
สมุดเล่มนี้เขียนเอาไว้ว่า บนภูเขาคุณได้ยินเสียงร้องของมวลชนคุณได้ยินการเคลื่อนไหวของสัตว์ร้ายความผิดปกติที่กำลังคลืบคลานเข้ามาผู้ทรงอำนาจกำลังเตรียมกองทัพกองทหารของเขาพร้อมสำหรับการสู้รบและผู้นำก็โกรธมากนั่นคือเหตุผลที่เขาจะส่งทหารไปควบคุม เล่มนี้ล่ะ ในสถานที่ที่เน่าเฟะที่สุดจากหมู่บ้านที่ไม่มีใครรู้จักวิกเตอร์แบปทิสเกิดท่ามกลางคอกม้าที่แม่ของเขากำลังดูแลอยู่หญิงสาวอายุประมาณยี่สิบห้าปีที่ทิ้งลูกคนก่อนของเธอให้ตายถึงสี่ครั้งโอ้หญิงสาวคนนี้โหดร้ายมากเลยนะฮะผู้หญิงคนนั้นตัดสินใจปล่อยให้สิ่งมีชีวิตนั้นตายแต่การร้องไห้ของทารกเป็นการเผยตัวของเธอแม่ของเธอถูกจับและโดนประหารโดยการตัดหัวในข้อหาฆาตกรรมทารกอืมเด็กร้องขึ้นมาก็เลยทำให้คนอื่นนะได้ยินแม่ก็เลยโดนจับวิกเตอร์ใช้ชีวิตวัยเด็กในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเขามีความสามารถพิเศษในการฝึกสัตว์อยู่มาวันหนึ่งเขาได้สั่งให้ฝูงอีกาบินไปควักดวงตาของครูที่คิดเหยียดหยามว่าร้ายกับเขา โคตรเถื่อนอย่างไรก็ตามทักษะด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของเขา ทำให้เขาได้รับทุนการศึกษาในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงที่สุดและได้รับการยอมรับสำหรับผลงานของเขาเมื่อเขาอายุได้สามสิบปีเขาสูญเสียครอบครัวไประหว่างเหตุการณ์ปล้นหมู่บ้านนั่นเป็นเหตุผลที่บังคับให้เราต้องปล่อยเขาเนื่องจากความไม่มั่นคงทางอารมณ์และเขาก็ได้เริ่มการรักษาทางจิตวิทยานั่นทำให้เขาได้กลายเป็นโรคบุคลิกภาพแตกแยกหรือหลายตัวตนในบุคลิกเดียวกันฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าวิกเตอร์จะกลายเป็นชายผู้โด่งดังและชายที่น่าโศกเศร้าที่สุดในชีวิตนี้ของเขาจากด็อกเตอร์พิลส์
อืมในกล่องนี่อะไรอ่ะ
มีหัวกะโหลกกับ Codex เก้า อ่านสมุดเล่มนี้แป๊บนึง ความจริงที่ฉันไม่สามารถบอกคุณได้ก็คือไม่ว่ามันจะไปที่ไหนเบบราวก็จะตามฉันไปเสมอฉันจะเป็นตัวตนของฉันในตอนที่เขาต้องการพักผ่อนฉันหาเวลาเขียนหนังสือและซ่อนหนังสือเล่มนี้เบเฮมอธอยู่ห่างเพียงเอื้อมเดียวจากการรู้แผนการของฉันที่จะกำจัดเขาโอ้ฉันคิดว่าฉันทนเขาต่อไปไม่ไหวแล้วเขาแข็งแกร่งกว่าฉันมากฉันคือเบบาวเบฮิมอธเดี๋ยวนะ Codex เก้าคืออะไรฮะเบฮิมอธและฮีโร่บายนั้นทำพันธสัญญากันเพราะเขารักตัวเองวิกเตอร์คือจุดอ่อนเบบาวคือการแก้แค้นและเบฮิมอธคือปีศาจร้ายเบบาวทำสนธิสัญญากับปีศาจจำนวนนับไม่ถ้วนและขายวิญญาณของเขาให้กับเบฮิมอธเออ
อืม
มา นี่ไง
เฮ้ย วิกเตอร์
เฮ้ย
ทำไมหน้าเป็นงั้นน่ะ
จะฉันรู้จักนาย
ฮะ รู้จักเราได้วยเหรอ
นายต้องหยุดเขานะเขาแข็งแรงขึ้นทุกๆวันแข็งแกร่งขึ้นทุกๆวันนายต้องฟังฉันแล้วก็ระวังตัวมากๆก่อนที่เขาจะกลับมา
แล้วฉันเชื่อคุณได้เหรอ
อืมไม่นานหรอกเดี๋ยวก็จะรู้เองแต่ฟังนะฉันมีความลับที่เราจะสร้างน้ำยาพิษนั้นได้แล้วซ่อนมันเอาไว้ในห้องที่อยู่ทางขวาของฉัน
ฮะหมายถึงยาน่ะเหรอ
แต่ฉันดื่มมันเข้าไปแล้วก็จะทำให้บาเบลนั้นจากโลกนี้ไปเร็วๆเข้าเราไม่มีเวลามาก ไปเร็วมาเร็วมาเร็ว
เร็ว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 
เราต้องทำยาพิษอ่ะ
คือเราต้องหายามาให้เขาคนนั้นน่ะ
มานี่ตามมา
แล้วเราจะเชื่อเขาได้เหรอ
ไม่รู้แต่เนี่ยคือวิกเตอร์ เฮ้ย อ๋อ
เฮ้ย
รู้แล้ว บาเบลเหรอแกทำอะไรกับวิกเตอร์ไม่มีอะไรมากหรอกฉันแค่ทำให้เขาไปหลับเท่านั้น นายสายเกินไปแล้ว เร็วๆนี้ฉันจะมีคำสั่งที่ยิ่งใหญ่ กองทัพอันน่ากลัวและทรงพลังของฉันจะมาที่นี่เรื่องเกี่ยวกับยาพิษนั่นเอามาให้ฉันสิยังไงอ่ะนายไม่กลัวฉันไงไอ้บาเบลอ่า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 ฉันบอกแล้วไงกลับมาที่จุดประสงค์สำคัญดีกว่า ไหนล่ะยาพิษที่พวกแกหาอยู่ เปิดกล่อง นี่ไง
เออเออเออ รู้ไหมทำไมฉันไม่ให้คุณ
อ่าก็ได้ไม่ให้อย่างนั้นเหรอ
เล่นไม่ได้
นี่มันดูน่าสนใจมากเฮ้ย
เฮ้ย
ไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไหนแล้ว
มาไล่ล่าเราหรือเปล่า
ไม่รู้
เรารีบเอายาไปไปให้เอ่อวิกเตอร์เถอะ
ก็วิกเตอร์คนเมื่อกี้แหละ
อ๋อเหรอ
ใช่บาเบลมันคุมัน เฮ้ย
อุ้ย
บาเบลมันควบคุมร่างวิกเตอร์ อุ้ย
เฮ้ย
ในการเปลี่ยนโลกใบนี้แกจะต้องกล้าที่จะเสียสละบางสิ่งพวกแกได้แสดงให้เห็นถึงความโลภความร้ายกาจและเสแสร้งว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ฉลาดและโดดเด่นพวกแกทำลายทุกๆสิ่งที่วิกเตอร์รักและจากความโลภของแกฉันก็ได้เกิดขึ้นมาจากความโกรธแค้นของเขาและตอนนี้ฉันก็จะทำลายทุกๆสิ่งที่แกรัก เฮ้ย
เฮ้ย
ปล่อยแก๊สในอีกสองนาที
ฮะ อะไร
มีเข็มทิศกับไดอารี่เล่มห้า
อะไรอ่ะ
แล้วก็มีเอ่อ gas chamber น่าจะเป็นแผนที่ปะ map by บาแล้วก็ขีดค่าเป็นวิกเตอร์ nothing here don't go อ๋อก็ทางที่ไปมีทางเดียวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไดอารี่ห้าเขาบอกว่านายมีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นถ้าเกิดนายพลาดเนี่ยชีวิตนายก็จะจบลงมันสำคัญมากๆนายจะต้องเอาเอ่อยาพิษเนี่ยใส่ไว้ใน hopper ของเครื่องยาพิษนี้เป็นแค่สิ่งเดียวที่จะฆ่าบาเบลได้ฉันมั่นใจโอเคงั้นภารกิจคือเราต้องเอายาพิษไปใส่เครื่องใช่ไหมฮะแล้วก็ฆ่าบาเบลได้นี่คือสิ่งที่วิกเตอร์เขียนเอาไว้
อืม รีบไปเถอะ
อุ้ย อะไรอะ
เฮ้ยเออเออเราต้องวิ่ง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 
อะไรอะ อุ้ยต้องไปแล้วต้องไปแล้ว เอ่อออกขวาออกขวาออกขวา
เออเออทางไหนทางไหนทางไหน
ตามมาตามมาตามมาเร็วเร็วเร็วอุ้ย
เออ
ประตูปิดอ่ะ
ว้ายเออกระดับไปเร็วเร็ว
ต้องไปทางนี้ไปทางนี้ เอ้า มัน
ทางไหนทางไหน
มันไปไม่ได้เลยมันโดนขวางหมดเลยอ่ะ
ทางนี้หรือเปล่า หิวเฮ้ยเฮ้ยใครไล่อ่ะเอ้ยวิกเตอร์ไล่อ่ะเพิ่งเห็นนะ
เร็ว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  จริงเหรอ
วิกเตอร์มาอ่าโดนขังอ่ะ
เอามาเร็วตามมาตามมาตามมา
ไม่รู้วิ่งมัวแล้วโอ้
เร็วทางนี้ โหปิดอีกหิวก็หิวอ่ะอาหารจะหมดแล้วด้วยอ่ะ
เขาไม่อยู่
ทางนี้เร็วเร็วเข้ามาเร็ว โอเค ใส่ poison ไปใน hopper เอาไป
บาเบล เราต้องสู้กับบาเบลอย่างนั้นหรือ
ยังไงต่อ โอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เธอวาง poison ลงใน hopper แล้วใช่ไหม
วางแล้วใส่ยาพิษไปแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อุ้ยรูปตอนเด็กคุกกี้อาโนเนะจังเลย
เฮ้ย ตอนบาเบลเป็นเด็กหรือเปล่า
อุ้ย อ้าว
เฮ้ย
โดนขัง
เฮ้ย วาย อะไรอีกเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวอะไรอะ
ไม่รู้โดบยาก่อน
อุ้ยรอบทิศเลย เตรียมดบยาด้วยอ่ะเอาด้วย ดบยารอเลย
มือตื้อๆเลยที่นี่ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
โอ้ย เอ้า
เฮ้ยมันหดขึ้นเรื่อยๆ
โดนขัง โอ้ my
โอ้ my god
god ทางนี้แล้วนะเธอเขาว่าต้องวิ่งแน่
เตรียมตัววิ่ง
บาเบลน่ากลัวมากอะ
โอ้ยโอ้ย มัน
อะไรอะ
มันยิงอะไรอ่ะ
เออ
ฮะ
ประตูเหล็กร่วงลงมาทับพวกมันตายหมดเลยอะ
มีใครมาช่วยเราหรือเปล่า
ไม่รู้โอ้
โอ้ย
เออ
เอ่อ
มามาช่วยเราเหรอ โกเลมที่เห็นตอนแรกจำได้ไหม
อืม
คือเขาช่วยเราหรือว่ายังไงอะ
ไม่รู้
มาช่วยเหรอ
เฮ้ยเขามองที่รูปอะดูดิ
เฮ้ยอย่าไปยุ่งดีกว่าเธอออกดีกว่ามาเร็ว
เขาต้องมีความหลังอะไรแน่ๆอะ
ไม่รู้ไม่อยากจะรู้เรื่อง
เขาอาจจะ
มาเหอะ
ถึงลูก
รีบไปเหอะรีบไปเหอะ โกเลมเมื่อกี้ช่วยเราเหรอ
วิ่งไม่ได้เลย ใช่
ทางออก
ยังไงทางออก
เออ อะ
อะ
โดนขังอีกแล้ว
บาเบลออกมาสิ
เฮ้ยอะไรอะ
แน่จริงอะ
อะไรข้างหน้าเฮ้ย อะไรอะ
ไม่กลัวหรอก
ฮะ จะฉันขอโทษ อะเป็นไรอะครับ
อ่ะ
คุณวิกเตอร์
อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ย
อ่า น่าบอกแล้วว่าทำอะไรฉันไม่ได้ และทีนี้ก็ถึงตาที่พวกแกจะต้องตาย และเอ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ ยมันพังกงไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย เอ้ย ประตู อ่าคิดว่าจะร้อดไปได้อย่างนั้นเหรอ
โอ
ฮะ ฮะ
เฮ้ย
เอลลี่ เอลลี่เหรอ
ขนลุกเลยอ่ะ
อ่า
นี่น่า ลูกชายนายไง
ไหนดูสิเอลลี่ เฮ้ย ยังไงอะทีเนี้ย
โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ
แล้วเราไงต่ออะ
เราออกไปไม่ได้เหรอ
อ่า ประตูเปิดแล้ว จบบริบูรณ์
เย้
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณแมปนะฮะขอบคุณผู้สร้างแมปนี้ที่สร้างแมปดีๆให้เล่นนะฮะในเรื่องจ๋ามากใครที่อยากเล่นแมปนี้เนาะล่างหน้าจอนะครับไปติดตามกันได้นะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ
ใช่ครับ